เรื่องราวความสำเร็จของคนดี การละครั้งหนึ่งนานมาแล้วที่ตั้งอยู่ระหว่างเนินเขาอันอ่อนโยนและแม่น้ำที่คดเคี้ยวคือเมืองแห่งความสามัคคี เป็นสถานที่ซึ่งอากาศเต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งชุมชน และผู้คนผูกพันกันด้วยความมุ่งมั่นต่อความเมตตาร่วมกัน ในใจกลางเมืองนี้มีบุคคลที่น่าทึ่งสามคนอาศัยอยู่ เอลีนอร์ ซามูเอล และมายา ซึ่งมีเรื่องราวของความสำเร็จที่ถักทอเข้าด้วยกันด้วยสายใยแห่งความดี ความเห็นอกเห็นใจและความอุตสาหะเอเลนอร์นักดนตรีมากความสามารถที่มีหัวใจอบอุ่นพอๆกับทำนองของเธอเธอใฝ่ฝันที่จะแบ่งปันความสุขทางดนตรีกับชุมชนของเธอมาโดยตลอด อย่างไรก็ตาม ความฝันของเธอดูห่างไกลเมื่อปัญหาทางการเงินและความพ่ายแพ้ส่วนตัวบดบังเส้นทางของเธอ เอลีนอร์เปลี่ยนโรงรถของเธอให้เป็นสตูดิโอชั่วคราวโดยไม่มีใครขัดขวาง ซึ่งเธอฝึกซ้อมทั้งกลางวันและกลางคืน โดยระบายอารมณ์ความรู้สึกของเธอลงในบันทึกที่สะท้อนไปทั่วทั้งเมือง วันหนึ่งมีวาทยากรชื่อดังชื่อโอลิเวอร์บังเอิญมาเยี่ยมฮาร์โมนีด้วยความทึ่งกับบทเพลงที่ปลุกเร้าจิตวิญญาณจากสตูดิโอของเอลีนอร์ เขาค้นพบพรสวรรค์ของเธอและเสนอโอกาสให้เธอได้แสดงร่วมกับวงออเคสตราอันทรงเกียรติ ในที่สุดความฝันของเอเลนอร์ก็กลายเป็นความจริง คนทั้งเมืองรวมตัวกันอยู่ข้างหลังเธอ จัดงานระดมทุนเพื่อสนับสนุนการเดินทางของเธอ ในคืนของการแสดงซิมโฟนีของเอเลนอร์ก็ก้องไปทั่วเนินเขา ทิ้งร่องรอยไว้ในใจของผู้ฟังอย่างไม่มีวันลบเลือนซามูเอล แพทย์ผู้อุทิศตนและมีท่าทางอ่อนโยน เชื่อในพลังการรักษาของความเมตตา แม้จะเผชิญกับความท้าทายในระบบการรักษาพยาบาล ซามูเอลก็อุทิศตนเพื่อให้บริการทางการแพทย์ฟรีแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ คลินิกของเขาซึ่งตั้งอยู่บริเวณชานเมืองฮาร์โมนี กลายเป็นสวรรค์สำหรับผู้ด้อยโอกาสเมื่อคำพูดแพร่กระจายเกี่ยวกับความพยายามเห็นแก่ผู้อื่นของซามูเอล กลุ่มแพทย์และผู้ใจบุญจากเมืองก็สังเกตเห็น พวกเขาให้การสนับสนุน ทำให้ซามูเอลสามารถขยายคลินิกของเขาและเข้าถึงผู้คนได้มากขึ้น การอุทิศตนอย่างไม่เห็นแก่ตัวของซามูเอลต่อชุมชนของเขากลายเป็นสัญญาณแห่งความหวัง เป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นสละเวลาและทรัพยากรเพื่อสิ่งที่ดีกว่า มายานักพฤกษศาสตร์ผู้มีหัวแม่มือสีเขียวและหัวใจเพื่อความยั่งยืนด้านสิ่งแวดล้อมใฝ่ฝันที่จะเปลี่ยนที่ดินรกร้างให้กลายเป็นสวนชุมชนที่เจริญรุ่งเรืองแม้จะเผชิญกับความกังขาและความท้าทายด้านโลจิสติกมายา ก็ยังทำงานอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยเพื่อเติมชีวิตชีวาให้กับผืนดินด้วยความช่วยเหลือจากอาสาสมัครจากฮาร์โมนี เธอเปลี่ยนพื้นที่แห้งแล้งให้กลายเป็นโอเอซิสอันเขียวชอุ่มที่เต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีสันและผลิตผลออร์แกนิก ความสำเร็จของสวนชุมชนกระเพื่อมไปทั่วเมืองทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจและความสามัคคี ธุรกิจในท้องถิ่นเริ่มจัดหาผลิตผลสดจากสวนของมายาทำให้เกิดวงจรที่ยั่งยืนซึ่งเป็นประโยชน์ต่อทั้งสิ่งแวดล้อมและชุมชนวิสัยทัศน์ของมายา เกี่ยวกับความสามัคคีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและดีต่อสุขภาพยิ่งขึ้นได้เบ่งบานสู่ความเป็นจริงเมื่อซิมโฟนีของเอลีนอร์มือในการรักษาของซามูเอลและสวนของมายาเจริญรุ่งเรือง เมืองฮาร์โมนีก็กลายเป็นพรมผืนหนึ่งที่ถักทอด้วยเส้นด้ายแห่งความสำเร็จความเมตตาและความยืดหยุ่น เรื่องราวของบุคคลทั้งสามนี้ไม่ใช่แค่เรื่องราวของชัยชนะส่วนตัวเท่านั้น แต่ยังสะท้อนถึงจิตวิญญาณโดยรวมที่ทำให้ฮาร์โมนีเป็นสัญญาณแห่งแรงบันดาลใจชาวเมืองได้รับแรงบันดาลใจจากเอลีนอร์ ซามูเอลและมายายังคงปลูกฝังวัฒนธรรมแห่งความดีและความอุตสาหะฮาร์โมนี กลายเป็นชุมชนต้นแบบที่ดึงดูดผู้เข้าชมจากทั่วทุกมุมโลกที่พยายามเรียนรู้จากความสำเร็จเนินเขาที่โอบล้อมเมืองเล่าเรื่องราวแห่งชัยชนะและดนตรีซิมโฟนีที่ประสานกลมกลืนซึ่งเกิดจากความสามัคคีของคนดี ดังนั้นในใจกลางของเนินเขาและแม่น้ำที่คดเคี้ยวเมืองฮาร์โมนียังคงเจริญรุ่งเรืองต่อไป ซึ่งเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังแห่งความเมตตาที่ยั่งยืนและความสำเร็จที่จะบานสะพรั่งเมื่อคนดีมารวมตัวกันเพื่อไล่ตามความฝันที่มีร่วมกัน